คุณกำลังรับชม Drive Culture ช่องที่รวมทุกนวัตกรรมแห่งอนาคตของโลกยนตรกรรมไว้ในที่เดียว ถ้าคุณหลงใหลในรถยนต์พลังงานไฟฟ้า เทรนด์ยานยนต์ระดับโลก และการเปลี่ยนแปลงของอุตสาหกรรมยานยนต์ ช่องนี้คือคำตอบของคุณวันนี้เราขอพาคุณไปพบกับรถที่กำลังเป็นกระแสอย่างแรงจากประเทศจีน นี่ไม่ใช่แค่รถ SUV ไฟฟ้าคันใหม่แต่เป็นภาพสะท้อนของอนาคตแห่งการขับเคลื่อนที่เปลี่ยนโลก พบกับ 2026 Changan Deepal G138 รถยนต์ที่ออกแบบล้ำสมัยขับสนุกมาพร้อมเทคโนโลยีล้ำหน้าระดับโลก และราคาจับต้องได้เตรียมตัวให้พร้อมเพราะนี่คือ Drive Culture และนี่คือ Deepal G138 ที่คุณต้องไม่พลาด Changan Deepal G138 ปี 2026 เปิดตัวมาพร้อมดีไซน์ที่ให้ความรู้สึกถึงอนาคตทันทีที่มองเห็น ด้วยเอกลักษณ์เฉพาะของแบรนด์ Deepal ภายใต้บริษัทแม่ Changan รถคันนี้มาพร้อมดีไซน์ที่ทั้งโฉบเฉี่ยวและสง่างาม ไฟหน้าแบบ LED แถบยาวทั่วด้านหน้ากระจังหน้าปิดสนิทแบบรถไฟฟ้าแผงข้างถูกออกแบบให้ลื่นไหลอย่างมีเส้นสาย มือจับประตูแบบซ่อนเรียบไปกับตัวถัง และเส้นหลังคาที่ลาดเอียงเล็กน้อยเสริมความรู้สึกแบบคูเป้ทันสมัย ด้านท้ายรถก็โดดเด่นไม่แพ้กันด้วยไฟท้ายแบบ LED เชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่งพร้อมสปอยเลอร์และดีไซน์แบบหลังคาลอยที่ทำให้รถดูพรีเมียมยิ่งขึ้น เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสาร Deepal G138 จะพาคุณเข้าสู่โลกอีกใบที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีทันสมัยและดีไซน์เรียบหรู หน้าจอกลางแบบลอยขนาดใหญ่แสดงผลทั้งระบบนำทาง ความบันเทิงและควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ในรถได้ในหน้าจอเดียวพวงมาลัยรูปทรงสี่เหลี่ยมสุดล้ำให้อารมณ์เหมือนรถต้นแบบ ระบบไฟในห้องโดยสารสามารถปรับอารมณ์ตามโหมดการขับขี่ได้อย่างชาญฉลาด หลังคากระจกพาโนรามาเต็มบานให้ความรู้สึกโปร่งโล่ง วัสดุภายในเลือกใช้หนังสังเคราะห์และผิวสัมผัสที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม เบาะนั่งรองรับสรีระได้ดีมีฟังก์ชันระบายอากาศ และพื้นที่ภายในกว้างขวางมากด้วยแพลตฟอร์มที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับรถ EV ในด้านสมรรถนะ G138 มีให้เลือกทั้งรุ่นขับเคลื่อนล้อหลังและขับเคลื่อน 4 ล้อด้วยมอเตอร์คู่ รุ่นขับหลังให้กำลังประมาณ 215 แรงม้า ส่วนรุ่น AWD ให้กำลังสูงสุดถึง 350 แรงม้า สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ในเวลาไม่ถึง 5 วินาที การควบคุมรถทำได้แม่นยำนุ่มนวลและมีจุดศูนย์ถ่วงต่ำจากการวางแบตเตอรี่ไว้ใต้ท้องรถ ระบบเบรกแบบ Regenerative สามารถปรับได้ตามความชอบของผู้ขับขี่ เพิ่มความประหยัดและการตอบสนองที่ดีขึ้น แบตเตอรี่ขนาด 82 กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้ระยะทางวิ่งสูงสุดถึง 620 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งตามมาตรฐาน CLTC และยังรองรับระบบชาร์จเร็ว DC ที่สามารถชาร์จจาก 30%ถึง 80%ได้ภายในเวลาไม่ถึง 30 นาทีเหมาะอย่างยิ่งสำหรับไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ที่ต้องการความสะดวกและประสิทธิภาพ ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัยและระบบอัจฉริยะ G138 มาพร้อมระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติระดับ 2 บวกอย่างครบครันทั้ง Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist Traffic Jam Assist และระบบจอดอัตโนมัติรถสามารถตรวจจับใบหน้าผู้ขับขี่เพื่อปรับค่าการตั้งค่าอัตโนมัติ ตรวจจับความเหนื่อยล้าและอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่าน OTA ได้อย่างต่อเนื่องมีกล้องรอบคัน 360 องศา และระบบเซ็นเซอร์จอดรถอัจฉริยะทำให้การขับขี่ในเมืองเป็นเรื่องง่าย แต่สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือราคา Deepal G138 เปิดราคาที่ต่ำกว่า 250,000 หยวนหรือราวๆ 1.2 ล้านบาทไทย ซึ่งถือว่าคุ้มค่าอย่างมากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ทั้งเทคโนโลยีสมรรถนะและดีไซน์ระดับโลก มันไม่ใช่แค่การเข้าสู่ตลาด EV ของจีน แต่เป็นการประกาศศักดาในระดับสากลว่า พวกเขาพร้อมจะเป็นผู้นำ Changan Deepal G138 ปี 2026 จึงไม่ใช่แค่รถยนต์ไฟฟ้าทั่วไป แต่มันคือสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนผ่านที่แท้จริง เป็นการแสดงให้เห็นว่าเราสามารถมีรถที่สวย ขับดีฉลาดและวิ่งได้ไกลโดยไม่ต้องจ่ายแพง ถ้าคุณเป็นคนที่มองหารถ EV ที่ตอบโจทย์ทุกด้านทั้งการออกแบบเทคโนโลยีสมรรถนะและความคุ้มค่า G138 คือคำตอบของคุณ นี่คือ Drive Culture ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน และคอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณชอบฟีเจอร์ไหนที่สุด คุณคิดว่ามันจะสู้กับ Tesla BYD หรือ Hyundai IONIQ 5 ได้ไหม เราอยากรู้ความคิดเห็นของคุณเพราะอนาคตขององค์การขับขี่ไม่ใช่แค่ไฟฟ้า แต่มันคือความฉลาดความกล้าและความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในวันนี้ ขอบคุณที่รับชม Drive Culture สถานีของคนรักรถแห่งอนาคตแล้วเจอกันในคลิปถัดไป